ผมอยากให้ดูซีนสุดท้ายนี่แหละ ซีนสุดท้ายหลังจากที่ผมนอนอยู่ตรงต้นไม้นะฮะ มันจะเป็นซีนที่เนเน่ตื่นมาในห้องที่มีดอกไม้แบบเต็มไปหมดเลย ผมอยากให้ลองไปตีความดูว่ามันทำไมมันถึงเกิดซีนนั้นขึ้นมาได้ ผมตื่นเต้นมาก ๆ เลยก่อนก่อนที่จะปล่อย เอ็ม วี แล้วก็เป็น เอ็ม วี นึงที่ผมแบบเขียน storyboard เองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เลยตื่นเต้นมาก ๆ ก่อนที่จะปล่อยอะไรเงี้ยพอเห็นแต่ละคนแบบแบบชอบกันอะไรเงี้ยผมก็ก็รู้สึกดีใจ
วันนี้มาร่วมกับแฟนคลับคือทุก
วันนี้เออ
ใช
คนมารอดูเยอะมาก
่ ใช่ใช่ใช่ผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาแล้วก็ทุกคนที่แบบมายืนข้างหลังด้วย เพราะว่ามันมันเข้าได้จำนวนจำกัดอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็ยังมารอดูกันข้างหลังอะไรเงี้ย
ทำไมเราเลือก
ก็
เรื่องวิธีการแบบว่าบรรยากาศแบบนี้ในการปล่อย
เออผมคือผมด้วยความที่ผมไม่ค่อยอยู่ไทยเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วผมแบบนานๆทีจะได้เจอเขาแล้วก็แบบได้การได้ดูแบบ เอ็ม วี พร้อมเขาอะไรเงี้ยเออมันก็มันเป็นอะไรที่แบบได้เห็นสีหน้าเขาสดๆเลยหน้าหน้าหน้าแบบหน้าเราเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทำแล้วก็คิดว่าอยากจะทำมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนี้ผมก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่ไทยอีกสักพักหนึ่งเลยแล้วก็เลยก็อยากจะทำอีเวนต์นี้ขึ้นมาครับ
เพลงล่าสุดเราก็คือยังเป็นเพลงเศร้าเหมือนเดิม
<laughs> มันจริงๆเพลงนี้มันตีความได้สองแบบครับมันมันก็จะเป็นเพลงเศร้าก็ได้หรือจะไม่เศร้าก็ได้อะไรเงี้ยเอ่อมันเป็นเพลงที่พูดถึงความรู้สึกที่แทนตัวเราเป็นคนในฝันที่จะเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่เขาหลับ แล้วเราก็จะหายไปช่วงที่เขาตื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นแบบต้องเศร้าไปตลอดอะไรเงี้ยเออมันแค่แบบให้เก็บความรู้สึกนั้นไว้ ตอนที่ตื่นก็ยังจำความรู้สึกนั้นไว้แล้วเผลอๆเราจะเจอกันอีกทีในฝันก็ได้อะไรเงี้ย
เป็นที่ใช้เวลาเขียนนานไหมครับ
ผมใช้เวลาวันเดียวในการเขียน
เขียนเนื้อทั้งหมด
เขียนเนื้อทั้งหมดใช่ครับผมแต่ produce ใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าอันนี้ทำทุกชิ้นด้วยแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยก็เลยค่อยๆประกอบร่างกันเข้ามาอะไรเงี้ย
ในส่วน part ของดนตรีอะเจทำไมถึงใช้
เอ่อผมหมายถึงว่า part มันเป็นยังไงใช่ไหมครับคือ part ดนตรีผมอยากให้มันมีความแบบรู้สึกของเอ่อความฟุ้งๆความฝันฝันความ fairy tale อะไรบางอย่างอยู่ในในในนั้นแล้วก็ใส่กิมมิคความเป็นแบบถ้าได้ยินเสียงในท่อนฮุกก็จะมีเสียงของฮาร์ปเสียงแบบฮาร์ปของอ่าแล้วก็เสียงนาฬิกาเดินอะไรเงี้ยที่ที่มันพูดถึงการที่แบบเอ่อนาฬิกามันนับถอยหลังเข้าไปสู่การตื่นเช้าอะไรเงี้ยอ่าตื่นช่วงช่วงเวลารุ่งสางอะไรแล้วก็ฮาร์ปที่มันแบบเวลาเรานึกถึงความฝันก็จะนึกถึงฮาร์ปที่เป็นคนเล่นฮาร์ปเล่นพิณอะไรเงี้ย
เอ็ม วี อะค่ะ
ครับ
แต่
ก็ที่เขียนเยอะ
storyboard เองเลย มันคิดยังไงยังไง
มันคือมันมันขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วตอนแรกจริงๆมัน detail มันเยอะกว่านี้แต่ด้วยความเวลามันจำกัดก็เลยต้องตัดบางส่วนออกไป ก็เลยเสียดายเหมือนกันแต่ว่าคือตัวผมรู้สึกว่าใน เอ็ม วี เนี้ยอยากให้มันเล่าเรื่องของความที่ เอ่อมันไม่ได้มันไม่ได้เล่าแบบทุกคนดูจบแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยแต่ในตัวนั้นอ่ะมันจะมีคำอธิบายออกมาในภายหลังแน่นอน แต่เท่าที่ดูอะผมอยากให้ทุกคน นึกถึงคอนเซปต์ของการที่ เอ่อ ผมเล่ามันก็ spoil ผมก็ไม่กล้าพูด
นิดนึงนิดนึงนิดนึงเล่าหน่อยว่ายังไง
นิดนึง นิดนึงมันก็คือ เอ่อคนคนหนึ่งที่มาจากป่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ในฝันหรือไม่ได้อยู่ในฝัน เราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ ชีวิตจริงเขาเป็นยังไงมีความเจ็บปวดอะไรแต่ทำให้เขาเจอกันคนที่มีบาดแผลบนตัวกับคนที่มีบาดแผลในจิตใจมาเจอกันแล้วฮีลกันในช่วงเวลานั้นแล้วจุดจบมันเป็นยังไงอ่ะอยากให้ทุกคนลองตีความกันเองว่าทำไมมันถึงจบแบบนั้นอะไรเงี้ย แต่มันจะมีมันมีคำอธิบายออกมาแน่นอน
เอาจริงๆเอาจริงๆแรงบันดาลใจมันมาจากอะไรทำไมถึงมาเป็น story แบบนี้
คือผมแค่นึกนึกภาพถึง fairy tale อะไรเงี้ยแล้วแล้วเราเราจำได้ว่าหน้าต่างเนี่ยมันเป็น ที่ที่หนึ่งที่แบบ เราจะเห็นในเรื่องปีเตอร์แพนหรือว่าเรื่องหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยที่เขาใช้เป็น gateway สู่ความที่แบบเรา break free จากความที่เราถูก ถูกจำกัดอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยความเครียดความอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นหน้าต่างทุกทีอะไรเงี้ยแล้วเวลาแต่งบ้านอะไรเงี้ย พอสร้างหน้าต่างปุ๊บมันรู้สึกว่าเออบ้านมันปลอดโปร่งขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านี่มันคือ gateway ในการที่เอ่อเอ่อใช่เชื่อมต่อแล้วก็ให้เราปลดปล่อยจากความรู้สึกแย่มันคือความฝันมันคือความฝัน หน้าต่างคือความฝันเอ่อผมเลยรู้สึกว่า ถ้าเอาเรื่องของ คนที่อยู่ในป่าซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมัน mystery man มากๆอะไรเงี้ย เราก็ไม่มีคำอธิบายด้วย เอ็ม วี ว่าเขาเป็นใครกันแน่อะไรเงี้ยเอ่อ มาเล่าบวกกับคนที่แบบมีบาดแผลทางจิตใจมากๆอะไรเงี้ยแล้ว แล้วเราก็เล่าไม่จบด้วยว่ามันสุดท้ายมันคือความฝันหรือความจริงอะไรเงี้ยมันน่าจะน่าสนใจดี
มันแฝง symbolic ไว้เยอะแยะเหมือนกันเลยนะ เอ็ม วี ตัวนี้
ใช่ครับผมแต่จริงๆเราจะมันจะ detail กว่านี้อีกในในอนาคตที่ผมจะจะมีรายละเอียดออกมามากกว่านี้แต่ยังบอกไม่ได้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะ
อ่าฮะ คือในตัวของ เอ็ม วี ตัวนี้เราจะมีรายละเอียดออกมาให้ดู
ของทุกตัว
ทุกตัว
คือเวลาเชื่อมมันจะลิงก์กันหมดเหรอพอมาในภาพนี้
ครับ ก็อยากให้ลองเดาดู
อ่าอย่างตัวนางเอกแล้วก็
<laughs> ครับผม ใช่เป็นเนเน่ใช่คือเนเน่เราเจอแล้วจริงๆคุยกับเนเน่ตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตเดียวผมอีกแล้วก็รู้สึกว่าเนเน่เป็นคนที่เหมาะมากๆในในตัวคือยังผมยังไม่ได้เขียนแบบออกมาเป็น storyboard เลยนะผมแค่คิดเฉยๆแต่คิดเป็นหน้าเนเน่ตั้งแต่แรกจังหวะแรกแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนเนเน่เนเน่มาแสดงจริงๆเรารู้สึกว่าเออมันต้องเป็นเนเน่แหละมันแบบคนอื่นไม่ใช่เออแล้วก็เลยชวนเนเน่ไปเนเน่ก็บอกว่าเออแบบ แบบพร้อมมาเลยอะไรเงี้ยขอไปวันนี้เลยได้ไหม <laughs> เออผมก็เออแบบขอบคุณจริงที่เนเน่ก็แบบแบบทุ่ม willing ที่จะแบบมามาถ่ายด้วยกันแล้วก็มันก็เป็นงานค่อนข้างหนักพอเขาก็มาไทยแล้วก็มาทำงานอื่นด้วยแล้วก็แบบในช่วงเวลาเดียวกันก็ใช่ใช่
จริงๆพอภาพออกมาแล้วมันเหมือนที่เรา วาดไว้เลยค่ะว่าเอ้ยเป็น
ใช่ใช่เป็นแบบแบบที่คิดไว้เลย แล้วก็เป็นแบบที่งงแบบที่คิดไว้ด้วย <laughs> นะฮะแต่เพราะว่าผมอยากให้ทุก เอ็ม วี ของผมมันมีการตีความเกิดขึ้นไม่อยากจะแบบจำกัดคนไปในแนวทางเดียวว่าอ๋อมันเริ่มเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
มาถึงซิงเกิลที่เจ็ดแล้ว อีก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 กี่ซิงเกิลจะถึงปล่อยอัลบั้มออกมาได้รวมในอัลบั้มได้
เอ่อเจ็ด ผมกะไว้ว่า สิบสอง เพลง แต่ว่ามันรวมรวมเวอร์ชันอิงด้วย ฉะนั้นมันก็จะมี อาจจะเกิน อาจจะเกิน อาจจะสองสามเพลงแล้วก็จะปล่อยแล้วครับ
แต่จากเพลงนี้ก็มีเวอร์ชันอังกฤษด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ เนื้อหาเป็นไงฮะในเวอร์ชัน
เนื้อหาเนี่ยมันก็จะเล่าใกล้ๆกันแต่ว่าค่อนข้างจะต่างกันนิดนึงในในตัวของ บริบทการเล่าแล้วก็แต่มันจะมีคำบางคำที่แบบ exactly the same อ่ะอยู่ในเพลง แต่ก็เหมือนเพลงผมทั่วไปที่มันจะแบบมีความต่างกันอยู่แล้วใน Eng version กับ Thai version ผมวางไว้ว่าจะเป็นช่วงปลายปี เอ่อเพราะมันจะมีนอกจาก part เรื่องเพลงอ่ะมันจะมี part อีกอีกอันหนึ่งที่ผมต้องทำด้วยตัวของผมเองด้วย ซึ่งมันก็จะ timing tight นิดนึงเพราะว่าผมมีเนี่ยอย่างหลังหลังจากเนี้ย มะรืนนี้ผมก็จะไม่ได้อยู่ไทยละไปอีกสักพักหนึ่งเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะแบบ พยายามรีบทำให้เร็วที่สุด
คิดว่าจะทันใช่ไหมเจฟนี่ก็ครึ่งปีแล้วนะ
เออก็อีกเหลือตั้งห้าห้าเออเหลือตั้ง
เหลืออีกครึ่งครึ่งปี
ครึ่งปีครึ่งปีแล้วก็กลับ
ก็ก็ก็คิดว่าจะทัน
กับอีกสามเดือน
<laughs> ก็คิดว่าจะทันครับมันมันมีอีกอีกอันหนึ่งด้วยที่ผมต้องทำอืมขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาแล้วก็ อ่าแบบคนก็ลงทะเบียนกันมาอย่าง เยอะมากๆเยอะที่แบบกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณจริงที่ยังทั้งดูในซูมด้วยนะแล้วก็เป็นแฟนอินเตอร์ที่มาที่นี่แล้วก็มารอตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยก็น่าจะเมื่อยขากันอยู่อยากให้กลับบ้านไปก็ไปหาร้านนวดดีๆ นะฮะก็นวดขานิดนึงแล้วก็ดู เอ็ม วี ไปด้วยพี่พูดดีนะเนี่ย
เปิดในจอในร้านด้วย
<laughs> ใช่ครับผม
ให้ดูใน
อ่ะงั้นก็ฝากซิงเกิลนี้อีกทีครับเจฟ
ครับผมก่อนที่เธอจะลืมฝันหรือว่า Lucid นะเป็นเพลงที่ ผมอยากให้ทุกคนตีความด้วยตัวเองเลยมันเป็นความรู้สึกของ คือเราจะพูดถึง Lucid Dream คือ Lucid Dream คือการที่ เรารู้สึกตัวในฝันแล้วสามารถควบคุมฝันได้แต่เนี้ยมันไม่ได้อยู่ในฝั่งของคนที่ฝันแต่มันคือฝั่งตัวละครที่อยู่ในฝันที่ถูกสร้างขึ้นมามากกว่าเพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองฟังดูแล้วก็ลองดู เอ็ม วี แล้วก็อยากจะฟังในความเห็นทุกคนว่าแบบตีความมันยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ฝากเพลงนี้ด้วยครับ
ถึง inter fan นิดนึงค่ะ
Okay, um, thank you so much for supporting my song, and um, thank you so much for joining uh, today premiere M V. Um, I'm so glad that um, you guys enjoyed it too much, and uh, I mean so much uh, from the last night to, to today um, at this moment. I hope you guys uh, loved it, and uh, I just want to see how you guys interpret the song and also the M V of the songs. And um, uh, I just want to say that um, thank you for your support and love you. Saturdays.